ครับสวัสดีครับ มื้อนี้
แม่เติมแม่ดีกีไหม
มา ซีดเบ็ดอยู่สาย FC เพิ่นเนาะครับเพิ่นอยากได้ปลานิลเข้ากระชังนี่เพิ่นครับ
เอานี่สนับสนุนด้วยวอเตอร์คิง
เพิ่น
สีม่วง
นี่ครับกำลังประกอบเบ็ดกันเนาะครับ
สีม่วง
อันนี้ก็น้ำกระเจี๊ยบดอกครับน้ำกระเจี๊ยบครับเพิ่นบอกไปส่งคือไปจังซั่นล่ะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ปลานิลน้อยเข้ากระชังเนาะครับก็มานั่งตกกำลังประกอบกัน
ไม่ต้องประกอบ
ผมก็ เอาสายลงไปคันหนึงแล้ว สายขาดครับพี่น้องครับ
แดดแดดแดดตก
ต้องได้ใส่
คิดเบิ่งว่ายืนมาซื้อรถเถอะไป
safety แล้วต้องได้ใส่ safety แล้วผมก็ได้เอาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะครับจะเป็นยังไงเนาะครับ
คิดว่ายืนว่าเตียงรถ
เดี๋ยว ขอตั้งทุนก่อนเลยครับ ครับก็ปุ่นเนาะครับเอาเริ่มแล้วครับมานี่สงครามเริ่มแล้วครับ ทุกคนเนาะครับ ของเขากับปลาซิวน้อยผมตั้งใจมาสิปลาซิวอีหลีครับพูดนะปลาซิวหยาบๆหากบ่กินเป็นเท่าดิ มันเป็นจังได ผมเบ็ดเฮามันบ่มีเหียบ่
เป็นว่าจืดจืดลือว่าซั่น
ฮะ
เป็นว่าจืดจืดลือว่าซั่น
ผู้ใดว่า
เล่าเหนื่อย เป็นว่าจืดจืดลือว่าซั่น
เดี๋ยวขออนุญาตซิมน้ำกระเจี๊ยบก่อนด้วยครับ
แอะ
เอาปลาตัวแรกเพิ่นมาแล้วครับ
สบาย
โอ้ เพิ่นว่าสวายว่าซั่น
ว่ายังไม่เยอะสบายนี่แหละ
เพิ่นเข้าขันแข็งมาเล่นแท้ เนี่ย
อ๋อโทษแสบท้อง
หืม
เมา
เอาครับ เอากินน้ำกระเจี๊ยบซื่อๆกับเมาบัดนี้เอาตายแล้ว เนาะครับปลาตัวแรกครับ ของเพิ่นเนี่ย
เออแต่ว่าชั่วโมงจอนี่มันไงกว่านี้ดิ
แต่ว่าของเขาหันสายขาดไปเรียบร้อยหนึ่งสายแล้วครับ อันนี้เป็นทุนตัวใหม่ผมว่าสิมานั่งตกปลาซิวชิวๆว่าซั่น ผิดคิวเนาะครับจนได้งัด safety ออกมาใส่ครับ safety ของ FC เพิ่นเนาะครับยืมเจ้าของลืมครับ
คิมมาในไอ้
นำผู้เดียวสองดวงเลยวะ
คิมมาในไอ้ คิมครับ ตัว
โคตรโคตรดอกผู้เดียวสองดวงเลย
เนี่ยเขามาเบิ่งกันครับเขาจะได้ปลาแปลกๆยังบ่เมื่อกี้ผมก็ได้ปลาในเลยครับแต่ว่าถ่ายบ่ทัน เนาะครับ ปลานิลมาอีกแล้วครับท่านปลานิลน้อยครับ
ไอ้ทำจะได้ เนี่ยจะได้
มันคือบ่เป็นตอกๆลงคือของตัวมื้อนั้นวะ เขาเห็นมื้อนั้น โอ
สวาย้
พากันได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
สวายมาอีกแล้ว
น้ำลึก
แข่งสวาย นี่ว่าปะ
FC เพิ่นก็ได้ปานไหนครับโอ้
บัวต้องการ
เพิ่นว่าบ่ต้องการว่าซั่น ปื้ยเพิ่นเว้าได้ครับเพิ่นได้ปลาเพิ่นเว้าได้ครับ
หนาแดงคือ มันเนื้อเบิกเนตที่จริง
<laughs> แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้หยังอยู่เนาะครับเฮา ก็ได้อยู่ครับได้ขึ้นมาเรื่อยๆครับปลาน้อยครับ ตั้งใจมาตกปลาน้อยคือว่า
ไปยังไงวะลิ้นเรื่อย
มาอีกแล้วครับปลานิลน้อยครับมื้อนี้ ทำภารกิจลุล่วงครับมื้อนี้ครับ ปลานิลน้อยลงกระชัง หลอกเพิ่นห้องกีกๆเลยครับบางนึงครับโอ้ปลานิลทรงงามเนาะครับ ใส่สวยครับใส่ฝ่ามือครับ ใส่กำลังต้มครับ
บอกผมมาเปิดเบรกน้อย
เบรกหวานๆไป
แม่งกินเลิกอ่ะ
แปลตานี่
โอ้เป็นปลานิลไงครับหลอกห้องแอกแอกครับ คุณโอ้ แอคชั่นคันฟลายครับ คันฟลายนะครับ
เราจะตก
เอาโอ้ปลาเพื่อนปลาทะเลอีกครับ โอ้กินก็กินพร้อมกันครับโอ้เอาของผมก็กินคือกันครับ คุณนะครับ
เฮ้ย
เอ้า
โอ้
นอกไปใหญ่อย่างเดียว
เฮ้ย
พูดนะครับของเพื่อนครับ อันนี้ของผมครับ
ฮักวันนี้ลูกพี่ว่าไปยังว่าอยู่เจ้าของมันอยู่ไกลๆนะ
อันนี้
โอ้ดินเป่าตา
คันหมา บ่หักบ่หักบ่หักครับ
ว่าไปยังเพิ่นว่าเมียนอุปกรณ์อยู่
เพิ่นว่าปลาขาวบ่ว่าซั่นครับเพิ่นว่า แต่ว่าปลานิลคังกระซังนี่ ผมปล่อยไปหลายนะครับ เก็บแต้มไปเรียบร้อยครับ
เงียบแท้สบาย
สบาย
โอ้เพิ่นต้มแล้วครับสบายบ่มากินเพิ่นครับ ของเขาไปเร็วๆเลยครับโอ้ แต่ละเทื่อนี่ปลาซิวแตกพาก โอ้เอาครับ
สวยครับ
เอายิ้มให้กล้องแหน่ครับเพิ่น FC กัน ควร
ตานี่โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่สิลุก
โอ้ เอานี่ก็เอาคือกันแล้วครับอุ้ยเขากับบ่น้อยหนาคือกันเอ้ย เอาอุ้ยปลาไหนตัวนี้
ฮะ
โอ้เพิ่นได้ปลานิลครับผมได้ปลาไหนครับโอ้
ให้ดับ
โอ้เอาปล่อยไปแล้วครับ ฮอดก็บ่ได้นี่ครับ
หวี
โอ้เขาเจ้าหมานอีหลีครับพิธีพลมานครับนี่ครับ
โอ้ย อีน้อยไปหาเลยลูก
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ปลานิลน้อยครับ
แป๊บ
ก็เลยหาปลานิลน้อยลงกระชังให้เพิ่นครับเพิ่นว่าเพิ่น มาแยกปลาซอยนี้ว่าสั้นเพิ่นว่าครับ กระตุกกันไปสนุกครับ โอ้หลอกเพิ่นห้องเกกีกเนาะครับพูดน่ะพูดน่ะโอ้ยอย่าล่างมันหลายเปิดเบรกมันหวานแหน่พอเอ้ย
ครับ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 
พูดยังสั่นละมันยังมีความรู้สึกว่ามวน
เอาที ก็ม่วนอยู่
โอ้ทรงสิเป็นปลาตะเพียนครับ
แต่มันขวางหนาหมู่นี่ติ
ใส่งามเนี่ยอยู่ครับ เอาอันมันออกมา
ไปเอาเตาได้อไปเอาเตามาย่างได้อ
อ๋ออย่าบอกเลยว่าติด
เขาต่อแล้ว
เขาต่อ <laughs> บอกแล้วไอ้เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวมันก็ออก ปล่อยมันแน่หน่อย เออนั่นไปแล้วตัว
ไปลง
ปล่อยสายไปอีก มันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
ไม้แตกแล้วลงน้ำ
โอ้ ปล่อยมันแน่ปล่อยมันแน่
ไปเฮ็ด
อันดีดี นั่นเห็นบ่ มันต้องมีประสบการณ์ครับอีหลีการตกปลานี่บ่แม่นว่า มันต้องเก๋าประสบการณ์นำโอ้ประสบการณ์ลืม
ประกำ
แหม
มันจะตัดออกอยู่แล้วประสบการณ์
<laughs> โอ้ปลาใส่เครื่องโลครับใส่นี่ครับ
ปะโถหันไหม
บอกแล้วว่าคันนี้มันสุดยอด
โมเมนต์
ท่านซื้อมาแต่ร้านใดครับคันนี้ครับ
อันตู้ฟิชชิ่งครับ
โอ้ว่าได้ไหมครับ
อุดรครับ มันเป็นน้ำฝนเนี่ย
ตู้ฟิชชิ่ง
ตู้ฟิชชิ่งครับ มานำผู้ไทยเหรอครับผมเพิ่น
นั่นแหละครับผมอุปกรณ์
อนุโมทนาให้
เนี่ย
เอ๊ะ
โอ้หลุด
โอ้เห็นแต่หางน้ำเนาะครับ
ไหนมัน รถ
โอ้
กำลังเปิดเบรกด้วยนะตึงไม่พักกด
บอกแล้ว
หา
เออไม่ได้เปิดเบรก
ว่าเปิดเบรกหวานๆไว้เปิดเบรกหวานๆไว้
ครับ โอ้โห มาเดียว
คนผู้เดียวสองคันครับโอ้พูดนะครับพูด้
โอ ย
ยังอัดอีกอยู่ด้วยครับอีกตัวหนึ่งกัน
ไปก่อนไป
พูดเพื่อนโอ
สองอันยี่โซค้รับตัวนี้
โอ้คันนั้นยี่สุกว่าสันครับ ตั้งแม่แซบตั้งแม่ตั้งแม่ตั้งแม่ อ๋อนี่ก็สีสองคันคือกันนะนี่ก็ได้ โอ
ไปกั้นนี่
ชุลมุนอีหลีครับนี่แหละครับ
ยี่โซกตัวนี้ยี่โซก
ตรงนี้ยี่สงหน่อยนะครับ
เก็บเข้าไป
โอ้
โอ้ยมันนิ่งไปเลย
ผมทั้งมือถือคันเบ็ดครับก็เลย จับกล้องยากๆอยู่ครับ เดี๋ยววางคันมันก่อน เอาครับพูดนะครับแอคชั่นคันเพื่อนครับ
พ่อแท้
จับไม่ค่อย
พวน สมเพื่อนทาโดนครับ
ยีศพ ไปลาบเอาไปลาบ เก็บตัวนี้
โอ้โห
เจอบักคิดครับ
หมักแล้วมาคิด
อีสงนวลจันทร์นวลจันทร์ดื้อ
นวลจันทร์ทั้งยี่ศพมียี่ศพก็มีทั้งนวลจันทร์ทั้งยี่ศพแบบนี้ ลูกผสม
เอาผู้ใดปานยิ้มใส่กล้องเนี่ยครับ
นี่เลยก่อน
ว่า <laughs> ลูกเพื่อนยังว่าอีพ่อคือบ่เว้าอยู่
มันเป็นตะเกียสันให้บริยน
โอ้คันของผมนะครับไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
นี่ FC ผู้หญิงบอมาคอมเมนต์ว่าสนอันติดตามมาตลอดสนใจแนวทางการตกบ่
แม่นแม่นครับ
ใช่ครับคอมเมนต์ดีอยู่
โอ้ปลานิลเนาะครับใส่กับบ่ถึงขนาดครับ
เชิญครับ
แต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยครับโอเค
ไปเผาไปเผา
ตัวนี้
เอาอันเสือเลยว่ะ เอาเท่ว่ะตัวนี้นะเอา
เอาเลย
กันตันสิตักให้ครับ
เอาเงียบไปบ่
โอ้
ดังไฟเกี่ยว
ใส่ฝ่ามือครับใส่ฝ่ามือครับใส่งามใส่งามปลาใหญ่ครับสำหรับคันตัวนี้ครับ
โอ้โห
อ้าวระยะไกลครับ
เฮ็ดจังได๋ป่ากินจนทุนร้อย
โอ
ค่านี่ดิ
้ สายวิ่งเลยครับปุ่นครับ
ยี่สกแว้นครับ
คันเพิ่นครับ
โอ้ได้งัดแน่นอนขนาดไปอยู่น้องเบนตั้งอาทิตย์นึงก็ไปเฝ้าอยู่หันเอ้า
ยี่สกแว้นครับ
กินดอกเว้ย ไหนวันยังงัดมาทำปีนะ โอ้ยืนใส่เลยลูกพี่ยืนใส่เลย เราว่าเซฟตี้ อย่างเด่น
โอ้ยไม่ได้ใส่สายได้เสียบดอกเราหลินสายหนัก โอ้คันแข็งๆเนาะครับ โค้งงอครับโค้งงอ โอ้ยอย่ายืนยืนนี่ยัง นั่งอัดนี่ละ
โอ้ยดับเพี้ยน
เอานี่เอาไปแล้วตัก
โอ้โหตัวไก่หมด
เอาวันนี้ยังว่าท่านได้ออกจากถุง
บ่เป็นหยังครับจุ่มไปก่อนให้ปลาเขามาใกล้ๆจังซิบรีบเขาหัวมันเอา
โอ้ยไซส์สวยเลยครับตะเพียน
โอ้
อีกจักบาทกัน
ป่ากินระยะไก้ลได้เป็นลักษณะ
โอ บ่ดอกมันกินไก่นี่ล่ะคันไก่มันไก่เฮามันบ่ทันปลาน้อยปลาน้อยมันหลายครับ
แว่นเลย แว่นเลยไปเฝ้าอยู่น้องเบนก็บ่ได้อาจจังซี่แบกดาก่อนเพิ่น
โอ้
ขาวหอยสองนิ้ว
ได้อาด
ไม่ผสมราคาซื้อมา
เอาอีสวยเลยใส่เลย
โอ้ใส่อย่างงามครับ ใส่นี่ประมาณ 6-7 ขีดขึ้นครับ
โล
เอาง่ายๆครึ่งโลขึ้นครับใส่นี่ครับ
แมนโล
บ่ฮอดดอก
โลกเด็
นี่โยนขอให้สั่ง
เอาสิคือว่าบ่นั่น
โอ
คือว่าโช้ยปิ้ง
ยบ่ถึง
โอ้ปลาซิวหลายอีหลีครับพุ่นน่ะแตกงาบงาบ โอ้แต่ว่าปลาซิวอยู่นี่แปลกครับปลาซิวบ่ตอดทำครับโอ้ตอดอยู่เว้ย โอ้มันตอดพวกขี้ข้านดอกขนาดว่าเบ็ดเอามาสิปลาซิวนี่ครับ แต่เก่านี่ ขันปลาซิวทางอื่นนี่ หายเลยนี่ครับได้ปลาแล้วครับอันนี้บ่ครับ ผมก็บ่สนใจมันคือกันครับไปย้อนทางแม่ครับเพราะครับ
เขาพาไปเยอะ
เดี๋ยว
มันผ่านหน่อย ไปน้ำมูยอบหยาบนี่แต่ตัวดำ โป่ง เหยียบหัว ปลาซิวบกิน ไปน้ำแหน่เนาะโอ้ยวะ
ใช้เวลามาพอสมควรนะครับปลานิลกะเขากระชังนี่หลายเติบแล้วครับปลานิลครับนั่น โอ้
โอ้ยเดี๋ยว้
โอ มันคือเป็นจังซั่น
ลอยแต่กันนี่ก็ลอยอันนี้ก็ลอย
แต่ดึงก็หากัน
เออ กำลังสิเอวะ นั่นก็เป็นขั้นที่ซื้อมาขั้นสปิวโดยตรง คือตีให้กว่านี้อยู่เดะตีว่า
แม่นตีออกอยู่อันนี้เอ็นมันอันนั้นพด อันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรเนาะครับพอก็ใช้เวลาพอสมควร
บ๊ายบายจุ๊บ
ปลานิลเฮาก็เข้ากระชังเรื่อยๆครับผมมื้อนี้
วันนี้เสือขอเสนอภาษาอีสานวรรณคำอีเกิ้งครับอีเกิ้งภาษาไทยเรียกว่าดวงจันทร์ครับ
มันได้มา ครับผม
เกิ้ง
มื้อนี้ FC ผมเพิ่นสอนภาษาไทยวันละคำครับโอ้ภาษาอิหยังเหรอ
แต่ไม่แปลกไม่แปลก
ภาษาอีสาน
ใส่อันเอาขวดไปกรอก็ได้ขวดหน่อย
ก็ได้เวลาพอสมควรเนาะครับเอามื้อนี้สนุกสนานไปครับมื้อนี้ ก็ถือว่าสำเร็จภารกิจครับมื้อนี้ปลานิลเข้ากระชัง วัง20-30อยู่เนาะครับมื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายไปกันหลายครับ จังใดก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะครับ มื้อนี้มาตกสนุกครับมื้อนี้ครับมาซอยเพิ่นครับ ขอบคุณครับ